สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรวิชุดาพรายง และนี่คือรายการภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน รายการที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ และสนุกไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมอาเซียนนะคะ รายการนี้จัดโดยศูนย์ภาษา ร่วมกับกองวิเทศสัมพันธ์และศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ เมื่อพูดถึงคนจีนในประเทศไทย หลายคนคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะทั้งไทยและจีนต่างมีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมซึ่งกันมาอย่างยาวนาน จนเรียกได้ว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมด้านอาหาร และพิธีกรรมแบบชาวจีนที่แฝงไปด้วยความหมาย และความเชื่อที่เราสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ เมื่อพูดถึงพิธีกรรมและงานมงคลตามแบบฉบับของชาวจีน จะมีของมงคลหรือของเซ่นไหว้ต่างๆ สิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ และเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี นั่นก็คือขนมจันอับค่ะ ขนมจันอับเป็นขนมหวานของจีน ประกอบด้วยของหวานหลาย ๆ อย่างรวมกัน เช่น ถั่วตัด งาตัด ข้าวพอง ถั่วเคลือบน้ำตาล มักใช้เป็นของเซ่นไหว้ และใช้ในงานพิธีมงคลต่าง ๆ ค่ะ คำนี้มีที่มามาจากภาษาจีน เรียกว่าเจี้ยนเหอ ซึ่งแปลว่ากล่องถวาย หรือกล่องบูชา โดยที่นำขนมที่อยู่ในกล่องเจี้ยนเหอนำออกมาถวายเทพเจ้า หรือบูชาและเซ่นไหว้ คำนี้ถ้าในภาษาจีนแต้จิ๋วจะออกเสียงว่าจิ้งอัพนะคะ ซึ่งตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้ให้ความหมายของจันอับไว้ว่า จันอับหมายถึงขนมอย่างแห้งหลายอย่างของจีนรวมกัน เช่น ถั่วตัด งาตัด ข้าวพอง แต่คนไทยได้นำคำยืมภาษาจีนคำว่าจันอับ หมายรวมถึงขนมหวานอย่างแห้งหลายอย่างของจีนที่อยู่ภายในกล่องนั้นด้วยค่ะ ขนมจันอับพบในประเทศไทยมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ดังที่ปรากฏว่าขนมจันอับปรากฏในวรรณคดีเรื่องนิราศกวางตุ้ง ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ในขณะนั้นคณะราชทูตไทยได้เดินทางไปยังเมืองจีน โดยผ่านตลาดกวางตุ้ง และได้บรรยายถึงสภาพร้านค้าและตลาดในเมืองกวางตุ้ง และได้กล่าวถึงขนมจันอับที่อยู่ภายในตลาดดังนี้ค่ะ อันเครื่องร้านที่สำหรับประดับของ ล้วนแก้วแหวนเงินทองนั้นหนักหนา แพรพรรณสรรพสิ่งละลานตา ทั้งเสื้อผ้ามุ้งม่านตระการใจ ทั้งถ้วยโถโอจานแลจันอับ จะคณะนานามนับเป็นไหนไหน บ้างหาบคอนร่อนขายอุบายไป บ้างเคาะไม้แทนปากก็มากมาย เมื่อเปรียบเทียบหลักฐานว่าชาวจีนได้มาตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว เราจะพบว่าไม่ว่าชาวจีนไปอยู่ที่ไหน ก็มักจะนำเอาวัฒนธรรมของตนไปผสมผสานกับวัฒนธรรมถิ่นนั้นๆ โดยเฉพาะวัฒนธรรมด้านอาหารไปทุกที่เลยนะคะ คนไทยนิยมบริโภคขนมจันอับเรื่อยมา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์และในปีรศ.
111 มีพระราชบัญญัติอากร และปรากฏว่ามีการเรียกเก็บภาษีจากชาวจีนที่ทำขนมจันอับขาย นั่นหมายความว่าในสังคมไทยขณะนั้นนิยมบริโภคขนมจันอับกันเป็นจำนวนมากนะคะ เรียกได้ว่าคนจีนได้ทำขนมจันอับขายอย่างแพร่หลาย ตามความนิยมการบริโภคขนมจันอับทั้งของคนไทยและคนจีนค่ะ ในพระราชบัญญัติอากรรศ111 ระบุความหมายของขนมจันอับ อันเป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารจากชาวจีนไว้ว่า หมายถึงขนม 6 ประเภทคือ 1. น้ำตาลกรวด 2. ฟัก ถั่วก้อน ถั่วตัด งาตัด โชถึง ขนมปั้นล่ำ ขนมก้านบัว ขิงเคี่ยวน้ำตาลทราย ขนมเปี๊ยะ ขนมพอง ตังเม ถั่วงา ขนมโก๋ทำด้วยแป้งขาว แป้งถั่ว สัพพจันอับ 3. วุ้นแท่ง ตังเมหลอด น้ำตาลทรายเคี่ยวเป็นรูปต่างๆ 4. ขนมกะลาเปาทำด้วยแป้งข้าวสาลี 5. ไพ่กระดาษจีน 6. เทียนเนื้อไข ซึ่งนอกจากคนไทยในสมัยก่อนนิยมบริโภคขนมจันอับเป็นขนมทานเล่นแล้ว ยังคงแสดงถึงวัฒนธรรมของชาวจีน ที่ผสมผสานอยู่ในวัฒนธรรมไทยอีกด้วยนะคะ แม้แต่ในงานพิธีสำคัญอย่างเช่นงานแต่งงานของคนไทย ก็ยังปรากฏว่ามีขนมจันอับรวมอยู่ในขบวนขันหมากด้วยนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าความหอมหวานของขนมจันอับจะทำให้ชีวิตคู่ของคู่บ่าวสาวนั้นมีความสุขหวานชื่นค่ะ นอกจากนี้ในงานพิธีแบบจีน เช่นการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ เราก็จะเห็นว่ามีขนมจันอับปรากฏอยู่ในของเครื่องเซ่นไหว้เสมอเลยนะคะ แม้ในปัจจุบันจะไม่มีการบริโภคขนมจันอับในชีวิตประจำวันอย่างแต่ก่อน ด้วยวิถีชีวิตและสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป จะรับประทานเฉพาะงานมงคลและเทศกาลต่างๆ เท่านั้นค่ะ แต่ถึงอย่างไรขนมจันอับก็ยังคงอยู่ในพิธีการสำคัญ ที่คนไทยและคนจีนต่างมีวัฒนธรรมซึ่งกันและกันผูกพันเหนียวแน่นอย่างไม่เสื่อมคลายค่ะ เทศกาลปีใหม่ครั้งต่อไป ลองเอาขนมจันอับสีสวย ใส่ขวดโหลผูกโบเล็กๆ มอบให้เป็นของขวัญแทนใจ นอกจากจะเป็นมงคลแก่ผู้รับและผู้ให้แล้ว ยังเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครอีกด้วยนะคะ ติดตามรับชมรายการภาษาและวัฒนธรรมอาเซียนได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์ดร.วิชุดา พรายยง ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ